ในเมื่อผมตื่นมาตอนเที่ยงคืนแล้วผมหิว ผมตัดสินใจว่าผมจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มีผมมาที่channel ช่องเข้ามาอะไรกันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม Horror Noodles นั่นเองนะครับผมนะก็คือต้มมาม่ามันหลอนขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> แค่ต้มมาม่าเนี่ยนะโอเค งั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับกด play เลยนะฮะไม่กดไม่ได้วะอ๋อเนี่ยกดได้ละเออรู้สึกว่าเออฉันเผลอหลับไปเมื่อกี้ต้องหาอะไรมากินสักหน่อยละแม่ทีวีก็เปิดทิ้งไว้ให้ตายเหอะอ่ะเออปิดได้ดีกว่าแล้วทำไมไม่ปิดโอเคปิดไว้เถอะเนี่ยห้องครัวอยู่นี่ห้องอะไรห้องใต้ดินอ่าอันนี้สูตรต้มมาม่ามึงยังมีสูตรอีกเหรอวะ <laughs> อย่างแรกนะต้องเอาหม้อมาเอ่อต้องเอาน้ำมาใส่หม้อก่อนหม้อพังเอ้ยไม่ใช่น้ำเออก๊อกน้ำพังเราต้องลงไปซ่อมข้างล่างก๊อกน้ำรั่วท่อน้ำรั่วนะฮะต้องหาอะไรมาอุดไว้เฮ้ยเทปมึงจะให้กูเอาเทปมาอุดท่อเนี่ยนะวัดใต้เหรอเออไฟเออไม่ไฟดับอ่ะเปิดไฟฉายก่อนหลอนด้วยเฮ้ยไม่จู่ๆไฟดับเดี๋ยวแป๊บนึงขึ้นขึ้นไปก่อนหลอนแล้วเนี่ยเอาล็อกเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรเฮ้ยเฮ้ยนายหิวเหรอกินมาม่าเปล่าเดี๋ยวต้มเผื่อทำท่าอย่างนั้นอดอยากมาหลายวันแน่เลยอ้าวดับอ้าวไฟมาแล้วเอ่อตอนนี้ก๊อกน้ำก็ใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็ทำการเอาน้ำใส่หม้อเลยเอ้ยอันนี้มันตู้เย็นปึ๊บวางโอ้โหวางไม่ตรงอีกแล้วค่ะต้องหาอะไรมาคนมึงคนน้ำเปล่าเนี่ยนะคนกับน้ำเปล่าบ้าหรือเปล่าอ่ะคนไปชามอ้าวทำไมเก็บชามไม่ได้วะอ๋อเนี่ยต้องใช้ชามไม่นี่ใช่ไหมอ่ะวางไว้บนโต๊ะก่อนต่อไปต้องทำอะไรต่อเปิดตู้เย็นมาไม่มีอันนี้อะไรต้องเพิ่มอะไรเข้าไปเอ้ยต้องเพิ่มเส้นมาม่าเข้าไปอยู่ในห้องเก็บของใครเขาเก็บมาม่าไว้ในห้องเก็บของกันวะอ๋อนี่ไงเป็นเสบียงเก็บอาหารเอ้ยวันนี้หุ่นหิวไหมได้กินมาม่าปะอันนี้มาม่าอันนี้คืออะไรซุปแกงแกงจืดช่างมันเถอะเราต้มมาม่าของเราดีกว่านี่คนต้องคนอีกเหรอโทรศัพท์ดังโทรศัพท์ดังทุกคน อ้าว มันกวนตีนผมเหรอ <laughs> เอ่อ แหมพาพานางซอน <laughs> อะไรนั่นน่ะ เออเสียงใครกรี๊ด มาจากข้างบน ไม่ดูละ ไม่ดูดีกว่า หลอน <laughs> ต่อไปใส่ลายไหนดูเต้ หาไข่ในตู้เย็น โอ้ใส่ไข่ด้วย อร่อยเลยอย่างงี้ เออโอ้มีไส้กรอกใส่ไส้กรอกด้วยอ่ะ โอเค ทำไงต่อ เอ่อ ใส่ผักหัวหอม อันนี้นะ ใส่ไปเหรอนะ โอ้เชียร์ชัยด้วย รอเส้นสุก อ่า ใกล้เสร็จแล้ว รอ อ่ะ เอาถ้วยมาตัก โอ้โห ได้แล้วอันหนึ่ง ไปกินที่เตียง มึงให้ไปกินที่เตียง เฮ้ยกินมาม่าบนเตียงเหรอ ไฟดับ อ่ะ กินบนนี้แหละ บนเตียง ใช้เวลาไปห้านาทีสิบแปดวินั่นเองนะครับผมนะ ได้อยู่นะ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับ ก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือเล่นได้แค่ในคอมเท่านั้นนะครับ เล่นได้แค่ใน พี ซี นะฮะ ก็คือ อ่าในมือถือก็ไม่รู้มันมีตัวของมือถือหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมจะลองหาดู ถ้ามันไม่มีลิงก์ของมือถือแสดงว่าผมหาไม่เจอ ใช่ โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้มาผม ถ้าใครอยากให้ผมมาต้มมาม่าอย่างนี้ก็ <laughs> อยากให้เล่นเกมอะไร อยากให้ทำอะไรในคลิปก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายผม เจอกันคลิปหน้าครับ นี่มาต้มมาม่าหรือมาล่าท้าผีวะเนี่ย